สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ ตอนนี้เขามาสำนักงานนะครับมื้อแลงผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเอิ้นประชุม <coughs> เพิ่นเอิ้นประชุมทีมตลกไม่หยังอีกเนาะมื้อแลงนี่เนาะเอิ้นประชุมกันทุ่มหนึงว่าซั่นก็เลยเขามาก่อนนะครับ เขามาเบิ่งทีมงาน ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดจังไดเนี่ยนะครับเพิ่นสิออกเดินทางมื้ออื่นบ่หรือสิออกเดินทางมื้อนี้นะครับ ทีมงานคอนวอยเฮานะครับ พี่น้องอ้าวสวัสดียามมื้อแลงอยู่สำนักงานนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบหกนะครับพรุ่งนี้ก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดนะครับ วันงานยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบหนึ่งสองสามนะครับ มีงานต่อกันอยู่นะครับ พี่น้องงานต่อกันยาวหลายมืออยู่วันนี้ก็เลยว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเอิ้นแต่ทีมตลกมาประชุมนะครับจักสิมีหยังละมื้อแลงเอาจักมาว่ากันนะครับ ตอนนี้รถลำโพงกับขนลำโพงนะครับ เต็มแล้วนะครับอยู่เทิงรถตอนนี้กำลังสิออกเดินทางจักจังไหนได้ละถาเบิ่งกันอยู่ไปได้เข้าไปเบิ่งสำนักงานพี่น้องครับ คลิปนี้พามาชมในสำนักงานจะออกเดินทางกันยังไงวันพรุ่งนี้หรือว่าวันนี้นะครับ รอมาถามกันดูครับนี่ครับพี่น้องครับเอารถลำโพงนะครับรถตู้ลำโพงเครื่องเสียงนะครับมาเบิ่งดูสำนักงานยามมื้อแลงนะครับสิออกเดินทางกันจังไดไปตอนใดยามใดนะครับ ผู้ใดอยู่แน่นี่เนาะตอนนี้เนาะอืมจากใดเด้ยาวๆแนวนี่จากเฮ็ดรถเวทีเด้สิมีบุญวาสนาบ่เนาะนี่เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องอยากได้ยาวๆซ้ำนี่ล่ะเว้าถึงว่านะครับ ความยาวของรถนะครับสิบเท่าใดก็สิบสองเมตรสิบสามเมตรเพิ่นว่าได้ยินว่ามื้อนั้นสิบล้ออยากได้แนวนี่ล่ะจานลอยคันเดียวนี่ล่ะนะครับเฮ็ดเปิดข้างลงมานะครับ เป็นเวทีเปิดออกทางนี้เป็นหลังคานะครับรถเวทีเครื่องเสียงหารับงานนะครับคิดว่าอยากได้นะครับโอ้ยเฮ็ดจังไดสิมีบุญวาสนาเนาะซั่นดอกสิได้นำเพิ่นบ่เนาะชาตินี้เนาะ <laughs> คิดอยากได้พี่น้องแนวนี่ล่ะจักคันหนึ่งนะครับเฮ็ดรถเวทีนะครับไว้รับงานคอนเสิร์ตไว้รับงานอ่าลำซิ่งก็ได้นะครับนี่เวทีใหญ่ๆแนวนี่สิบสอง สิบสามเมตรนี่นะครับได้อยู่นะครับเป็นสิบล้อเนาะใส่ไฮดรอลิกโอ้เอาคันมีเงินคือเพิ่นก็สิเฮ็ดได้อยู่ดอก แต่ว่าตอนนี้ก็ได้แต่ฝันไปซะก่อนอืมเอามายังคือมีบันไดบัดนี้แหบสีมานั่งเฮ็ดหยังอยู่นี่
นั่งถ่ายรูปอยู่
เต้
นั่งเซลฟี่
สิออกเดินทางจักโมงจักใดบัดนี้ครับ
มื้ออื่นน่ะไม่เกินเที่ยงอ่ามื้อนี้เรากำลังสิขนของขึ้นให้มันแล้ว
อ๋อพรุ่งนี้ไม่เกินเที่ยงรอรถมาใส่ของอยู่
แม่นไปนี้เราก็สิได้ตั้งเวทีแต่วัน
อืมอืม
แม่นทันยี่สิบแปด
ตอนนี้เรารอรถมาใส่ของเราก็จะขนของขึ้นพรุ่งนี้ก็จะเดินทางไม่เกินเที่ยง
ไม่เกินเที่ยง
อ๋อก็ไปตั้งเนาะมื้อยี่สิบเจ็ดแม่นบ่ล่ะยี่สิบแปดมื้องาน
แม่นว่าเราต้องเดินทางต่อก่อนอยู่แล้วทีมคอนวอย
อืม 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 อ้าวโอเคโอเค
โอเคครับ
เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศเอ้ยเฮ็ดหยังนี่ โอ้ปรับปรุงใหม่ติบันไดนี่
ปรับปรุงปรับปรุง
ปรับปรุงบันไดใหม่
แม่นอันใดอันใดมันอันใดมันบ่ดีก็ซ่อมแซมไป
เออดีดีดี
ให้มันเร็วขึ้น
บันไดใหม่ตัวไหนมันคดมันโงก็เปลี่ยนใหม่
ใช่
เอาคือดีแท้บาดนี่ โอ้ใหม่เบิดตัวนี้ผู้ใดเฮ็ดเห็นลุงตู่อยู่แม่นบ่ลุงตู่มาเฮ็ดบ่นี่ ใหม่ๆเลยพี่น้องครับนี่เหล็กใหม่ครับ ดามใหม่ ตัวใดมันคดมันโง่ก็เฮ็ดใหม่ เพื่อความปลอดภัยของทีมงาน นะครับบันไดขึ้น ของทีมงานหมอลำนะครับตัวใดบ่ดีเฮาก็เชื่อมนะครับเนี่ย เฮ็ดไว้ดีขนาดเลยบัดนี้ สิละย่ำขึ้นเวทีมันจังสิบ่อันนี้เนี่ย มันจังสิบ่เป็นตาย้าน <laughs> นี่ ตัวใดมันคดมันโง่ก็มันลัดมันดัดมาอันนี้เอานะครับพี่น้องเอาโอเค ซ่อมแปลงกันไปตัวใดบ่ดีตัวใดบ่งามเฮ็ดเอา เอาเดี๋ยวมื้ออื่นเนาะสนอสรุปแล้วมื้ออื่น บ่เกินเที่ยงออกเดินทาง ตอนนี้ถ้ารถมาใส่ อ่าโครงเหล็กเวทีเครื่องเสียง นะครับเครื่องเสียงก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว ออกเดินทางพรุ่งนี้ไม่เกินเที่ยงว่าสันว่า ห่วยยังน้อมาได้น้อหมุนปลามาแต่ใส่เอกนี่สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ หมุนปลามาแต่ใส่อีกเฮ็ดหยัง
เก็บผัก
เฮ็ดหยังเก็บผักเฮ็ดหยัง
เก็บผักมากินกับตำพูดอ่ะ
ห่วยห่วยห่วย
ไปเบิ่งอยู่หน้ารถ
มาสร้างว่าเป็นตาแสบเถอะ
ตำเมียงตำเมียง
เตี้ยโอ้ เจ้าอัก
มานี่มานี่ใส่นะ
ไปแม่ ลูกพี่ตำยังวะสัน
นั่นยางไปยกเอาอยู่หน้ารถพูด
ฮะ
ห้ามห้ามดอกขายของหน้ารถพ่อน่ะ
เอาไปกินใส่นี่ ปาดพี่น้องเอ้ยหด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 ไปออกออกแล่นมามาสัน <laughs> อ้าวก็ดีแท้เขามา สำนักงานมาหอดปุ๊บก็สิได้กินตำเมียงพยาบาลแล้วตำเมียงพี่น้อง อย่างเนี่ย เอามีโซ่พิเศษตัวนี้มีขี่รถ มีขี่รถสร้างน้อย อ่านี่เขากำ <laughs> อ๋ออ๋ออ๋อยี่เขากำเอาเอาคือเรียนหูสั้นนี่หลีมา เอาคือดีแท้ได้มากินนั่นเมียงพร้อมบัดนี่ ใส่ใส่ล่ะ เสี่ยวออกอยู่หน้ารถ อยู่หน้ารถโอ้ย ไปเปิดประตูหาอยู่ไหมอยู่หน้ารถอยู่กระโปรงรถนั่นแม่โอ้ยตายลูกพี่ข่อย แนมไปยังพี่ข่อยยังเห็นไหม เปิดหาอยู่ในรถพุ่นไหม <laughs> เปิดอยู่ในรถ อยู่หน้ารถกับอยู่ในรถมันคนละอย่างกันอยู่ลูกพี่
ก็เหม็นไปแดกกันเนาะ
ป้าโถ ตาบางทีตาคนไม่เอาคนแน่มันจะมีคนยังเห็นไหม ลืมบอกเจ้าขอโทษหลายๆลืมบอกว่าอยู่ฝากระโปรงรถ อยู่หน้ารถเจ้าไปเปิดอยู่ตั้งหลังพุ่นนะว่างั้น
ข้างหน้าคอยก็เปิดมันบ่เห็น
ตำเมียง
นี่ตำเมียง
ผู้ใหญ่บ้านแล้วตำเมียง
แมน
ป้าน้ำลายแตกเลยไปไปไป
โอ้ยใบบักยุ่มอยู่ไสวะ
อ่ะบักยุ่มตัวอยู่ในหันก็ดี
ว่าใบบักยุ่มไหม
ไปไปไป ไปไปเราสิหาหมองพุ่นน่ะเอายาบักขามเปียมากินกับพุ่นน่ะ ป้าด ไปไปไปว่าซั่น
เราหาใบบักยุ่มแล้ว
เอาพอดีเลยกำลังถ่ายคลิปสู่พี่น้องมึงอยู่ในอันช็อตเด็ดเลยบอกว่าหาอันจานตำเมียงบ่พอ <laughs> อยู่หน้ารถ อยู่หน้ารถเปิดกระเป๋าในรถ ว่าความคิดคนแม่ผู้ใดสิเอาตำเมียงไว้ในรถนะมันสิบ่เหม็นติ
เราอยู่หน้ารถไปเลย
เออ
มามากินมองได้ปะ
บาด พี่ละอันน้ำมันนี่ละนี่
กินแนวกินกับนี่
ยังแนวกินกับโอ้ยบักขามเปีย
โอ้แม่โทรศัพท์
เล็กฟาดเอาลงไปยังนี่
นั่น
หน่วยเดียวนึงไหม
เพราะว่าแนวฝาดคือกินได้คือบักขามเปีย
บักกล้วย
นี่มามา
กล้วยดิบไหม
จานจานเอิ้นจานเอานี่เอา
ฮะ
เอาดูเอาดู
ใช่ล่ะ
เห็นว่าเขาเห็ดอยู่น่ะ
โอ้
จ้ายกมานี่
มาพี่จ้ามาพี่เอามากินค้างกันนี่ผู้ใหญ่บ้านเสียคลิปนี่ ยังก็กินกินข้าต้นน่ะ
เออโอ้ได้นี่
เอาเอา เอามึงดูกินมะขามเปียกข้าต้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
สั้นบ่ปาน
เอานี่น้ำเอานี่น้ำ
เอาหน่วยนี่บ่เอาช้อนสันมา
เออ
เอาแหบสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาช้อนสันให้เราในแหบสิ
ยังมาโอ้ผู้เจ็บ
เอามาดูเอาเออผู้น้ำลายแตกว่าซั่น เปิดหาในรถ
มามา
ตำเมียงมันเป็นตุ๊กตาสิไปในรถ
มา
จ่าออก
นี่แนวกินครับ
เอาเนี่ยเอาเนี่ยเอามะขามเปีย
อืม
ยกจานมา
ยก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 
ไป
เนี่ย
ยกขึ้นอีกยกขึ้นอีก
ยกขึ้นมาสุกๆเนี่ย
เออ
หนึ่ง
ให้มันหอดปากมันน่ะไหม
อ่าตุ
เออ
อืมโอ้ย
กินแบบเขาเฮ็ดมาซั่น เขาเฮ็ดแบบนี้อยู่ติ
เอาเขาเฮ็ดได้สิ อืม
เอากัดหน่วยมันวะนี่ แม่นบ่ล่ะมันงูเขียวติดตอดปากเด้อ
อืม
ว่ามันว่าคำเปีย เห็นแต่หางงูเขียวกัดก็มันว่าคำเปีย
จดครับ
โอ้จวดคักว่าซั่นว่า
อืม
อ่ะน้ำลายแตกบ่พี่น้อง โอ้แสดงว่าเพิ่นอยากกินสมมื้อนี่ เออ เอา
อืม
มะขามเปียแนวฝาดว่าซั่นเพิ่นว่า แสดงว่าอยากกินสมแห้งเบิ่งช่วงลักษณะคนเอาจวด
อืม อืม
ไปผลไปว่างไหนก็ได้ตัวนี้
อ่ะ
นี่ไหมว่างไหนก็ได้ตัวนี้
เฮ้ย อืมอืม
หรือไปเก้าอี้พุ่นบ่อ่าไปเก้าอี้ไปสั่นไป โอ้แหบสีโดดถึงติ แล้วสวดน้ำเพิ่นจะค้ำมึงดูเพิ่นคืออึมอึมไปจะแสบแท้ เออเอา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 
ทางหนึ่งอันนี้ได้อันนั้นกัน กินมะม่วงยิงด้วย
บ่ บ่จากหัวยังดอกจากหัวผู้ไปเอาตำเมียงนี่ไหม
แม่กินมะม่วงเสียงกันอื้ออยู่ได้ไหลจนด้วยกันแล้วกันเนี่ย
ยังว่าบอกว่า
ค่อยค่อยแนมไปเอ้ามันไปเปิดรถเฮ็ดหยังมาออกมานะวะ มัน มันได้แต่บ่เห็นตัวย
กูได้บ่ได้กินมื้อนี้แสดงว่า
แสดงว่าเกิดบ่สุดสัตว์
ต้องจะออกไปลำเพลิน
เจ็บเลย
เอาลองมองดู
เอาคนละส่วน
ฝีมือผู้ใหญ่บ้าน
ส่วนไผส่วนมัน
เอาลุยบังดู เอาดึก
แซ่บปากแดง
ดึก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  อิหยังก็บอกโยมใส่กับตะไคร้พี่น้อง
เอานี่แล้วแซ่บไหมลองเบิ่งมา
ครับ
หอมหอมกะปิแม่นบ่นี่
อืม ใส่กะปิ
นั่นข่อยว่าแล้วได้กินกะปิ
มันขาดบ่ได้คือกะปิเด้ตัดรสน่ะ
แดกแซ่บแซ่บ
เอาไปออกมาส่วนไปออก
นะ เว้ยสุดยอดเลยจ้าจ้าจ้า
ไปได้แฮมสิ
จ้าใส่กับมัน บักขามแปรมันนี่ฝาด
ทำเปีย
อ
เฮาสิแท่นใบบักย่อมแท่นใบแท่นอ่า
ืม
ผักกระดนแท่นกล้วยได้เบิด
แท่นกล้วย บักกะถิน บักกะถินอ่อน
อืม
ปาดคากันนะพี่น้อง
อืมอ๋อ อดใจไว้อะ
โอ้ยจะข้ามกันเด้อ กินไรบ่ได้เด้อ
มันสิเบิด
อืมมันจะเบิด
อืม
อืม
นี่
อื
แซ่บแซ่บแซ่บ
ม
เอาลองเบิดดิ อืม
คักขนาดแล้ว
บัว
บักขามแปร
เนี่ย
โอ้ย
เขาเจ้าเขาเจ้าสิกินกับปลาแดกบอง
โอ้สองคำ คือบักตัวแห่เลยเนาะ
แมน
อืม
คือกันรสชาติมันนี่คือบักถั่วแห่
ใกล้ๆกันบักตัวแห่
มีตอนนี้เนาะที่ขายมา
ปลาแดกอ่ะ
พอดีตอนเดี๋ยวนี้ดองได้เขาก็ได้หาเดือนกับยี่สิบห้ามื้อ
อยู่ในไห อยู่ในไหอยู่ใต้ล่างนี่แหม่ปลาแดกผมไหม
เอา
ปลาแดกปลาน้ำโขง
บ่
ก็บอกไปใส่
เอามาใส่ก็ดีมันจะนัวมันจะเศร้าสม
เฮ้ยยังไป
นี่ประเดี๋ยวกันแม่สุวรรณาอยู่
เอามามิ
มี
มาคนใส่จากสองตัวโอ้ยมาเลยบู
มีเสียวออกวะ บู๊ยหัวตะเกิดบ่
มามา อืมอืมอืม
เอาสามคำพอ อืม สุดยอดฝีมือพยาบาลตำ
โอ้แซ่บอยู่
ยังคงที่เหมือนเดิม
พอดีเนาะ
ไม่มีเปลี่ยนแปลง
อืมอืม ฉ่ำเนาะ
โอ้ย โอเคพี่น้องสามคำ
อืม
รู้เรื่อง
ก็
พอแล้วเอาเดี๋ยวมื้อแลงประชุมทีมตลกจะไหนจะว่ากัน
ได้กันดิ
แต่ว่าตอนนี้ เหงื่อแตกแล้วพี่น้องขอบคุณครับคลิปนี้เอาซ้ำนี้แหละครับ
มาเด้อตำเมียง